โอเคนะครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาสุ่มรหัสฟรีไฟกันบ้างครับมาที่นี่ครับkriknak-zone เจ้าเก่าเจ้าประจำของเรานะครับเพราะว่ามันได้จริงนะครับผมชอบมากเลยเติมเครดิตมันได้คูณ2ด้วยแหละ
รอบนี้พี่เติมไป1,000เครดิตเลยนะเพราะว่าถ้ามันสุ่มไม่ได้ครับเขาคืนเครดิตครับแบบตึงๆเลยจัด ROV ต่อด้วยเก็บไว้ขายแค่นี้ก็คุ้มเกิน
จัดคุ้มจริงครับมีปัญหาเราสามารถปรึกษาแอดมินด้วยเฮ้ยเฮ้ยเราได้อะไรเฮ้ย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 ไอดีกล้ามทองโอ้โหเดี๋ยวลองเข้าดูตัวเกมกัน โอ้โหโคตรคุ้มเข้าไปดูตัวเกมโอ้โหกางเกงช้างหัวบาวันกล้ามทองด้วย
มันขายได้เท่าไหร่ทุกคนลองคอมเมนต์มาบอกซิว่ามันขายได้เท่าไหร่หรือว่าใครอยากให้พี่แจกก็1กดไลค์2กดแชร์3คอมเมนต์มา4นี่สำคัญเลยนะต้องกดติดตามนะครับถ้าแจกเฉพาะคนที่ติดตามเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็คือทำตามไม่ครบไงแล้วก็ทิ้ง Facebook ให้พี่ด้วยนะว่าจะได้ทักไปถูกคน Facebook ขอเป็น Facebook จริงๆนะไม่ใช่แบบรูปการ์ตูนอะไรอย่างนี้นะแบบว่าขอเป็น Facebook ที่แบบเห็นหน้าเห็นตากันจ่าๆนะ
จบคลิปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม